สนับสนุนโดย กลาซูลิต สีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ
ครับกลับเข้าสู่รถนิยมรวมฮิตปีใหม่เบรกที่2ครับท่านอาจารย์
ครับ ว่ามาเลยครับพร้อมไหมครับชิ พร้อมครับ
เอาตอบเนี่ย
ว่ามา
เนี่ย3ตอนเมื่อกี้ไปดูกันแล้ว
อ่ะฮะ
มานี่แล้ว KE 25
โอ้โหมาแก่สุดแสบแห่งท้องถนน
หมาแก่สุดแสบบนท้องถนน
โอ้โหใครเป็นคนตั้งชื่อตอนโคตรเสี่ยว
มี อยู่คนเดียวแหละ
ถึงตอนนี้
เป็นไง
K25 ต้องบอกว่าเราเท้าความไปตอนนั้นเราเคยทำ K20 2ประตูของพี่บอลวงสครับไปแล้ว
ใช่ใช่ที่ใส่โป่งใส่อะไร
แต่ว่าเหมือนที่จางเคยบอกว่าเฮ้ย รถตระกูล KE ของญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
ที่ชอบที่สุดส่วนตัวนะคือ K25
อืม เพราะ
เราก็อยากทำมันขึ้นมาด้วยเพราะว่ายังไม่เคยเล่นมันแบบจังๆสักทีหนึ่ง ด้วยรูปทรงขนาดเล็ก ไม่เล็กมากนะขนาดกระทัดรัดพอดีพอดีแล้วก็รูปทรงที่มีความมนมีความอะไรต่างๆแล้วก็บ่งบอกความสปอร์ตด้วยการเป็น2ประตู
พอดี อืม
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยตัวเนี้ย น่าจะทำ แล้วก็อยากจะทำด้วยก็เลยเอาทุนทรัพย์ส่วนตัวไปซื้อเลย
ไปลากมันคืน
ไปลากมาคืนเฮ้ยคุณอยู่ด้วยนี่หว่าไปลากมาจาก เขาเรียกว่า DS เลโทคาพี่แดงนะครับยงพุทธมณฑล
อ่าอ่าฮะ ครับ
เอามาสภาพขับไม่ได้ก็ลากกันกลับมา
อืม
แล้วก็เอากลับมาบูรณะกันใหม่ทั้งหมดรู้สึกว่าคันเนี้ยคุณต้องเล่าคุณเป็นคนเตรียมพื้นทั้งหมด
ใช่
ใช้เวลานานหรือเปล่า
นานมากครับ
อืม
ก็ทีแรกอาจารย์บอกว่าจะไม่ต้องอะไรมาก
อืม
แก้สีแก้อะไรไม่ดีจะเอาสีขาวด้วยใช่ไหม
อืม อืมขุดไปขุดมาขุดทั้งคันเลย
ความรู้สึกมันฝังใจไง
ทำไมอ่ะ
แบบชอบวงการนี้เพราะรถแบบนี้
อ๋อคุณเกิดได้เพราะวงการนี้
เพื่อนเล่นด้วยเราทำออกไปไม่ดีอายเพื่อนอีกอะ
เพื่อนเล่นแล้วทำไมตัวเองขี่มีโอครับ
ไม่มีตังค์ครับ
โอเคครับจบครับโอเคอ่ะถึง K25 พอเรามาเสร็จปั๊บก็มีการบูรณะตอนนั้นเรื่องติดงานอย่างอื่นด้วยก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทีนี้ด้วยเดชะบุญที่เรามีสุสานรถที่ใกล้ๆสตูดิโอของเรา
อืม ใช่อาจารย์ทำอย่างอื่นอยู่ตอนนั้นอ่ะ ตากล้องที่ไปบ่อย
เราก็เลยไปเอาอะไรบางชิ้นบางอันจากสุสานรถ อันนั้น
มันเจ๋งตรงที่ไอ้อะไรที่ไปเอาอ่ะมันคือรถเพื่อนในกลุ่มที่ทำไง
K20 ถูกต้องที่เขาชนมาที่เขานู่นนี่นั่นแล้วก็ไปลักถอดของเขามาแล้วก็มาซื้อในราคาถูก
เรียกว่า ปลดเกษียณ
โอเคก็เอามาบูรณะแล้วก็ตกแต่งในสไตล์ของเรา
อืม
ซึ่งเป็นรถ retro car แบบสมัยนิยมโป่งเย็บลิ้นหน้ากระจกข้างแก้มแล้วก็พยายามดีไซน์ข้างในให้กลับไปเดิมมากที่สุด
อืม อืม
แล้วก็มีการใส่ลูกเล่นพวงมาลัยที่เป็น3ก้านยกอันนั้นเราเอาตัวของ RP มาใส่
อืม
ซึ่งเป็นความสวยงามที่เราคัดเลือกมาเอง
ออกสปอร์ตหน่อย
อาจจะไม่เหมือนใครเพราะว่าเราชอบอ่ะเราไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว
ถอดออกทุกชิ้นครับลอกทั้งคันเห็นเนื้อเหล็กปั่นในพื้นเนียน
ถูกต้องครับ แล้วก็ ที่เราใช้คอนเซ็ปต์ว่าเป็นมาร์คแหละเพราะว่า
อ่า
เนื่องด้วยสีสันตอนนั้นเราบ้าอินนอ ตอน In 60 Second Mustang Fastback 1967 นะครับที่
บอกทีแรกก็ตกใจนะเอารูปปริ้นมาให้ดูแค่กระดาษ
นิโคลัสเคส
A4 ว่าจะทำแบบนี้
ถูกต้องครับ แล้วเราก็เลียนแบบสี
แม่เฟรม อืม
นะครับ เป็นสีบรอนซ์เทา metallic นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มาตัดลาย Viper สีดำของเขาเป็นม้าป่าตัวใหญ่ของเราม้าแคระ
อ่า
นะฮะเป็นม้าแคระ
มาแขะ
แล้วก็ไปตามหาล้อออฟลึกจำได้ว่าเป็นล้อกล้วยเป็นล้อผ่า
ใช่ เอามาทีแรก
ล้อใหญ่เลย
ไม่ถูกใจเปลี่ยนอีก
แล้วก็มีการตีโป่งเย็บโดยให้ช่างหนูคลาสสิกที่ปทุมเนี่ยทำให้เรา
อ่าเจ้าเดิม
ก็ จบโปรเจกต์กลายเป็นม้าแกลบสุดแสบ
ออกมาสปอร์ตมาก
โอ้โหแล้วก็รู้สึกว่าคนที่ซื้อไปนั้นเราก็ขายในกลุ่มตลาดนั้นรถนิยมนะโปรโมทกันนิดนึงนะครับก็รถทุกคันที่อยู่ในรายการเนี่ยถ้าเป็นรถที่เราเอามาเล่นเองเนี่ยเราก็ขาย
อ่า
นะครับให้คนที่ชื่นชอบนำไปใช้
อืม นะฮะ
รู้สึกคันนี้ขับจากเนี่ยกลับไปปทุม อีกทีหนึ่งโอ้สบายๆเลยครับ
สบาย เป็นรถยนต์คันแรกที่
แล้วเราเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะ
ท่อดัง
จาก4เกียร์เราเปลี่ยนเป็น5เกียร์
ใช่
เอาไว้ใส่กันมันๆเลย
สองรอบด้วยรู้สึกจะพลาด
ถูกต้องฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ K25 มาแกลบสุดแสบแห่งท้องถนน
ตอนนี้ต้องเรียกสุดหล่อ
มันๆตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะ
อืม
ไปอยู่ที่ใครเนี่ยส่งรูปมาให้ดูกันบ้างคิดถึง
ใช่
ครับผมอ่ะต่อกันครับเจโกะครับ
อ่ะ ต่อกันครับอันนี้รถหรูรถหรูเข้าสู่ตระกูลรถหรู วันวานบางกอกคลาสสิก
อันนี้ก็จะเป็น
ที่ไหน
ซีคอนสแควร์
อืม
อันนี้จะเป็นกลับไปที่ศรีนครินทร์
อ่าฮะ
อันนี้เราได้รับข่าวจากทีมงาน ของทางซีคอนแล้วก็ทางสมาคมรถคลาสสิกแห่งประเทศไทยนะครับผมเรื่องติดต่อมาอยากให้เราไปร่วมงานด้วยเราก็เลยเฮ้ยวันนั้น
อืม
ถือโอกาสไปถ่ายทำรายการมาให้ชมกันเลย
อืม
นะครับก็จะเป็นงานรวมรถคลาสสิกซึ่งอยู่ในธีมวันวานบางกอกเขาจะย้อนไปอยู่ในยุคประมาณสักยุคปี60 70อะไรเงี้ย
ชอบเขาที่แต่งมีร้านตัดผมของเล่นโบราณอะไรเงี้ยนะ
ถูกต้องครับก็
ไม่ได้ไปเสียดาย
ทำไมไม่ไปครับตื่นไม่ทันคุณบอกไปเลยครับคุณบอกไปคุณเจโกะครับ
ครับ
นะฮะครับเลยครับนะครับก็ไปที่งานไปร่วมงานก็จะได้เห็นมุมมองของรถ ต่างๆก็จะมีมีประวัติเขาจะเอารถของท่านผู้นำรถของรถเก่าของท่านจอมพลอะไรต่างๆแล้วก็มีรถ
อ่า
ของบุคคลสำคัญในประเทศไทย
อืม
แล้วก็มีรถที่เป็นรุ่นเดียวกับบุคคลสำคัญต่างๆในโลกรู้สึกวันนั้นจะมีรถของ ที่ประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีเสียชีวิต มาด้วยตรงนั้น
ส่งต่อมา
ไม่เป็นรุ่นเหมือนกันแต่ไม่ใช่คันนั้น
อ๋อ
แล้วก็เอามาให้ชมกันก็ได้ไปดูบรรยากาศในงานได้เห็นรถได้เห็นประวัติอะไรต่างๆ ถ้าถามผมรถที่ประทับใจผมณวันนั้นคือ Mercedes-Benz
อืม
ตองหนึ่งซึ่งเป็นรถที่เคยได้แชมป์เขาเรียกว่าได้แชมป์การบูรณะยอดเยี่ยม
อ่า
เนี่ยเราไปได้ไปดูรายละเอียดของเขาว่าโอ้โหเขาทำได้ละเอียดมาก
เทปนั้นไม่ได้ไปไปตามดูมันแต่ละคันนี่
ใช่ป่ะ สวยเนาะสุดยอดดูแต่ละครั้งรู้สึกว่าการไปซีคอนนะครับไปถ่ายอันนี้จะรู้สึกเป็นครั้งที่2ครั้งที่3แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ความรู้เลยกลับมาทุกครั้ง
อืม ดูไปลุ้นไปอ่ะมันมีที่กั้นรถไงอาจารย์เข้าไปอยู่ข้างใน
ขอเขา
แล้ว อาจารย์อย่าไปโดนรถเขานะอาจารย์
ยัง นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือวิธีการชมรถนะครับในนิทรรศการงานประกวดต่างๆก็อย่าพยายามไปแตะต้อง
ครับ บางชิ้นบางส่วนอะไรไม่มีแล้วหาไม่ได้
นะครับผม เขาอนุญาตให้เราเข้าไปก็ อยู่กันพองามนะครับผมตามหลักกฎระเบียบที่เขาตั้งไว้
อืม
โอเคก็กราบขอบพระคุณนะครับอีกครั้งสำหรับสมาคม รถคลาสสิกรถโบราณในประเทศไทยแล้วก็ทางซีคอนสแควร์ที่เอื้อเฟื้อให้เราไปถ่ายทำกัน
ได้เห็นได้ชมกัน
นะครับผม สำหรับงานวันวานบางกอก
คลาสสิก
อ่ะต่อครับมีอะไรครับเจโกครับ
เทปที่6นี่พวก
ครับ
เกี่ยวกับพวก comedy หน่อย
comedy มาเลย
เป็น ดาราตลกครับ
นะฮะ
ฮันโหน่งมาแวว
โอ้โหพี่หนุ่มชา
ดูตั้งชื่อแต่ชื่อ
คือชื่อเทปฮันโหน่งมาแล้วนะครับก็เราได้รับสายจากพี่โหน่งชาชานะครับว่าจะเปิดร้านบะหมี่เกี๊ยวโหน่งชาชาที่แยกจบลจังหวัดนครนายกนะครับเราก็เลย
อ่า นครนายก
พี่ก็บอกว่าอยากได้เป็นเคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์
คือโดยส่วนตัวเขาชอบรถอยู่แล้วใช่ไหม
แล้ว เราบอกว่าเป็นเคาน์เตอร์มินินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะซ้ำละเผอิญว่าเรามี
อ่า
ซากรถ
อืม
ออสตินอเลโก้ไอ้คังคกอยู่
อ่า
ที่สตูเราก็พยายามอยากจะระบายเราก็เลยบอกพี่โหน่งไปว่าพี่ครับไอ้รถเนี่ย ผมให้ฟรีเลย
ให้ฟรีเลย
พี่ออกค่าทำมาอย่างเดียวเดี๋ยวผมทำให้จะปรับแต่งให้กลายเป็นเคาน์เตอร์บาร์
อยู่ทั้งหลายปี
เป็นเคาน์เตอร์คิดเงิน
ไม่เคยให้ฟรีเลย
นะอย่ากวนตีนนะครับอย่าเพิ่งขัดนะครับเดี๋ยวจำไม่ได้
อ่ะ
นะแล้วก็เราก็เลยจัดการแปลงร่างจาก4ประตูแล้วอุดประตูให้เป็นอเลโก้2ประตูด้วย
อุดไว้ อ๋อ
แล้วก็ตัดราคาออกวาดแบบ
ทำเคาน์เตอร์ทำไมต้องมีประตู
ก็ เขาให้ concept มาว่าเขาอยากจะเปิดประตูแล้วก็คนที่นั่งอยู่ประจำการเคาน์เตอร์เนี่ยที่คอยเป็นเคาน์เตอร์เก็บเงินที่ร้านเขาเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้
อ๋อ อืม คือ ความรู้สึกเหมือนจริงเลยจะเข้ารถเปิดประตูไปแต่เป็นเคาน์เตอร์
แล้ว ถูกต้องแล้วก็ย้ายพวงมาลัยจากขวาไปเป็นซ้ายแล้วมีพวงมาลัยมีทุกอย่างเหมือนรถจริงทั้งหมด
ได้ด้วย รถนอก
แล้วก็ทำเป็นแบบ hot rod เป็นกระจกสั้นๆนะครับผมก็เป็นกระจกอะคริลิกตอนนั้นเราตัดมาใหม่ด้วย
ฮอตลอด อ่า อืม
แล้วก็มีการใช้งานไม้ที่คุณมาช่วยทำกันจำได้ไหมเป็นงานไม้ที่ทำเป็นเคาน์เตอร์
จริงๆไม่ช่วยหรอกจานไม่อยู่ผมใช้ตากล้องทำ
ถูกต้องครับอย่ากวนตีนนะครับนะฮะแล้วก็ทำอันนั้นขึ้นมาก็ได้ความสนุกไปอีกรูปแบบ ได้รุ่นคันนั้นเป็นสีเหลือง
อืม
เป็นลายไวเปอร์ดำก็ทำเป็น character ของพี่โหน่งเขา
อ่า
อยากได้ feel แบบบับเบิลบีแต่รถมันไม่ใช่หรอกแต่ว่าอยากได้กลิ่นนั้น
ก็เลยเป็นเหลืองซะ
ก็เลยทำให้เขาเป็นแบบนั้นไป
มีลายมา อยากเห็นคันจริงก็ไปที่นครนายกร้านบะหมี่พี่นง
สวยงาม ถ้าใครอยากเห็น ต้องครับไปที่แยกจบลนะครับถ้ามาจากกรุงเทพก็ไปยูเทิร์นมานิดนึงอยู่ทางซ้ายมือถึงเลยนะครับบะหมี่เกี๊ยวโหน่งชาชานะครับที่แยกจบลเคาน์เตอร์เก็บเงินนั่นแหละฝีมือพวกเรารถนิยม
อ่าฮะ จ้ะ
โอ้โหเจ๋งไปเลย
สุดยอด
นะโอเคตีมือ จบยังอู้ยังนี่ยังปิดเบรกไม่ได้อีกอันหนึ่งเร็วๆนะครับ
ตีมือทำไม ไม่ได้บังคับตีมือ มานี่มาเข้าเรื่องยาวกันดีกว่า ปฐมบท
อะไรคุณช็อตอะไรเนี่ยคุณช็อตอะไร
ปฐมบท
อ่ะฮะ
สี่โปรเจกต์แห่งขุนเขา
อันนี้ เราเรียนแบบของช่อง3นะครับที่
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เป็นการยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นความพลั้งพลาดของเราที่รับรถ ของศิลปินดารามาทีเดียวรวมกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งอันนั้นเราก็เป็นการจั่วหัวเปิดหัวโปรเจกต์ที่เราจะทำกันนะครับก็จะมี
ตัวหัว อ่า
ของน้องหมากปรินเชฟโรเลตอิมพาล่านะครับ
อ่า จ้ะ
ปี1959หรือ60เนี่ยผมไม่แน่ใจ
อ่า
เอามา custom จาก4ประตูให้เป็น2ประตูแล้วทำเปิดประทุนนี่โอ้โหนี่มหาหินเลยแล้วก็มีของ
สนุก
น้องแท็กพลันยูนะครับเป็น
อ่า
Dodge Dart ซึ่งเรามา custom ทำเป็น hot rod ในสไตล์ของเรา
custom เหมือนกัน
ต้องครับแล้วก็จะมีอันที่3นี่รู้สึกจะเป็น Mazda Pro Series
มา
ของคุณโกติของผู้จัดการโกตินะครับ
ซุ้มไก่ซุ้มไก่
น้องตั้มทำเป็นรถขนไก่ชน
อืม
เอาไปตีไก่กันแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็น mini custom ของเราเองที่เราจะทำเป็นโปรเจกต์ มินิ
แต่ทำ custom
ซึ่ง เอาล้อไว้ข้างนอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นแบบสไตล์หยุดโลกของเราเอง
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นการเกริ่นโปรเจกต์ให้ได้ชมกันสำหรับ4โปรเจกต์ของเขา
เทปนี้คือการเกริ่นแต่มีเดี๋ยวมีให้ชม
การเกริ่น ไม่ใช่ครับเราทำเทปจริงไม่ทันก็เลยต้องเอาไอ้แต่ละอันมารวมกัน
อืม
ให้เป็นอันนั้น
เขาเรียกเทคนิค
ถูกต้องครับยืดเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วทำกันแค่นี้ทำไม่ทันนะครับผม
บางคนก็เรียกเนียนบางคนก็เรียกพลิ้วบางคนก็เรียก
ฮะ <laughs> คุณกวนตีนใช่ไหมครับคุณเจโกะ
ไปพักดีกว่า
นะฮะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาชมต่อไปว่า4โปรเจกต์ของเราเนี่ยเราได้ทำอันไหนไปแล้วบ้าง
อืม อืม
รับรองว่ามันมีโปรเจกต์บางอย่างด้วยที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันยังไปไม่ถึงเราได้เปลี่ยนโปรเจกต์กระทันหัน
เปลี่ยนใจ
ก็มีแต่รับรองว่าเสร็จทุกโปรเจกต์แน่นอนกับพวกเรารถนิยมครับรวมฮิตปีใหม่
เดี๋ยวไปรุ่นกัน จ้า